ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวัน และยังไปจุมพิตเธอสักล้านครั้ง
เบลล่าราณีที่แท้คือนางเอกลูกรักผู้บริหารช่อง 3 คนนี้นี่เอง จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงาน Bella Birthday Fan Meet 2023 ที่รวบรวมแฟนคลับที่รักเบลล่ากว่า 600 ชีวิตมาร่วมกิจกรรมสุดพิเศษแบบใกล้ชิดเลย งานนี้ทั้งฟินแถมอิ่มความสุขสุดๆ และสำหรับงานนี้จะขาดไม่ได้เลย คนที่สำคัญที่ทำให้เกิดงานนี้นั่นก็คือ คุณดิว ปิ่นกมลมาลีนนท์หนึ่งในผู้บริหารของช่อง 3 โดยคุณดิวได้โพสต์ภาพคู่เบลล่าพร้อมเขียนข้อความระบุว่าแฟนมีตอะไรเอ่ย ลงทะเบียน 5 โมงเลิก 5 ทุ่ม กิจกรรมแน่นอบอุ่นสนุกสุดเหวี่ยง #BellaBirthdayFanMeet 2023 #BellaBirthday 2023 มิติใหม่แห่งแฟนมีตปิดสวนสยามให้แฟนๆกว่า 600 ชีวิต ได้อยู่ร่วมกันยาวๆ ที่สำคัญคือ ได้ถ่ายรูปคู่กับเบลล่าทุกคน ขอบคุณบอยแขกรับเชิญสุดพิเศษเต็มที่มากๆ ขอบคุณทีมงานทุกชีวิตที่ทุ่มเทไปด้วยกัน ขอบคุณสยาม Amazing Park ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ที่สำคัญที่สุดขอบคุณเบลที่มาสร้างความสุขให้กับทุกคน และงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีแฟนคลับทุกคน ที่คอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนเบลเสมอมา เรียกได้ว่าอบอุ่นแบบสุดๆ รวมไปถึงยังจัดเต็มในกิจกรรมมากๆ ส่วนงานนี้สาวเบลล่าก็ดูสวยทุกลุคเหมือนกับนางฟ้าที่ออกมาให้ทุกคนหลงรักได้เสมอจริงๆค่ะ ไม่แปลกเลยที่จะขึ้นแท่นเป็นลูกรักของทางช่อง 3 เพราะไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องอะไรก็ดึงเรตติ้งได้ปังทุกที อย่างเช่นละครพรหมลิขิตก็ทำเอาเรตติ้งพุ่งกระจาย ดังเปรี้ยงปร้างไม่หยุดนั่นเองค่ะ ยิ่งมาได้หนุ่มบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์มาเป็นแขกรับเชิญ ยิ่งสร้างสีสันได้เป็นอย่างดี ขอเป็นกำลังใจให้สาวเบลล่าด้วยนะคะ ขอขอบคุณเบลล่าราณี และบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ